Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration.
หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น ArenaBreakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description แม่วันนี้ก็มีเหล็กขุดฉามาใหม่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งมีดนะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แต่ผมเองก็เพิ่งจะได้มารีวิวนะก็ต้องขออภัยที่รีวิวช้านิดหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของตัวมีดจะเป็นยังไงนะก็ถ้าใครนะครับสนใจที่อยากจะเหมาตู้นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,599 บาทนะครับหากเติมผ่าน CGO TH นะครับลิงก์อยู่ใน description นะครับผมไปจัดกันได้นะนี่เลยนะครับเป็นเหล็กขูดฉามเนาะ <laughs> โคตรเฟี้ยว เด็กช่างรักจริงครับผมนี่จ้วงจ้วงครับผม แอนิเมชันตอนเอามีดขึ้นมาก็ประมาณนี้นะแล้วก็โชว์มีด ควงมีด อ่ะในส่วนของตัวปืนครับผมก็เป็นลายงูนะ ตรงตามปีของมันเลยนะครับปีนักกษัตริย์นะก็เป็นปีงูอย่างเฟี้ยวจีนออกแบบก็มีภาษาจีนเนาะ แหม สุดจริงๆนะฮะแต่ละ skin ของเขาแม่ อันนี้ก็เป็นที่ประดับปืนนะงูเหมือนกันนะ งูลั่นระเบิดอยู่ อ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของ bundle skin นะครับผมก็สีก็ไม่ได้ตรงตามทีมหลักนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับในตู้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าประมาณไหนนะอ่ะ นี่ในส่วนของที่951นะครับก็ประมาณนี้นะ แหม เพิ่งสังเกตนะตรงด้ามจับจะเป็นเหมือนเกล็ดงูเนาะให้อารมณ์เหมือนย้อนยุคเลยนะครับทีมมันเนี่ยเหมือนยุคก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับเรายิง ส่วนนี้ก็ T05 ส่วนนี้ก็ T03 นะครับผม ในส่วนของแม็กก็ไม่ใช่ skin ของมันนะ อ่ะ นี่ skin ของมันก็ประมาณนี้ ลายงูนี่เข้ากันเป๊ะเลยนะ ปืนก็จะสายๆหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ภายในวันนี้นะ ก็ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ